สวัสดีค่ะ มาทำเมนูขนมหวานทานเองง่ายๆกับครัวบ้านหนูกันอีกแล้วค่ะ วันนี้กับเมนูข้าวต้มแป้งหรือข้าวต้มแดกค่ะ เป็นเมนูขนมพื้นถิ่นของทางภาคอีสานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เราก็ใช้ข้าวเหนียวทั้งหมด สองร้อย กรัมค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดจนน้ำใส จากนี้ก็นำมาแช่น้ำไว้อย่างน้อย สาม ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมากรองเอาแต่เม็ดข้าวค่ะ ค่ะ ได้แล้วก็นำไปปั่นเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมเขาก็จะนำไปใส่ครกตำค่ะ แต่ของเราเพื่อความง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ก็ใช้เครื่องปั่นเลยนะคะ วันนี้เราก็จะปั่นแบบหยาบๆค่ะ ให้พอเวลาเราทานแล้วยังรู้สึกว่าเป็นข้าวต้มอยู่นะคะ แต่ถ้าใครชอบเนื้อขนมเนียนๆก็จะปั่นให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กล้วยน้ำว้าสุกลงไปค่ะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือ สี่ ลูกใหญ่ๆ อย่างที่เห็นนี่นะคะ จากนี้ก็ปั่นต่อค่ะ ให้เนื้อกล้วยของเราเนียนละเอียดไปกับข้าวสารเหนียวนะคะ ได้แล้วเราก็จะนำไปเทใส่ชามค่ะ เพื่อนำไปผสมกับส่วนอื่นๆต่อ ก็จะมีเกลือป่นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีก ห้าสิบ กรัม ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือลดก็ได้นะคะ ตามความหวานของกล้วยที่ใช้ค่ะ แล้วก็ใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ หรือมะพร้าวขูดขาวค่ะ จำนวน หนึ่งร้อย กรัม ใช้มือค่ะ นวดส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำขนมไปห่อกับใบตองได้เลยค่ะความกว้างของใบตองก็ประมาณ หนึ่ง คืบใหญ่ๆนะคะ ก่อนใช้ก็นำไปเช็ดทำความสะอาดค่ะ แล้วก็นำไปตากแดดหรือว่าลนไฟให้ใบตองอ่อนก่อนนะคะ เวลาห่อใบตองจะได้ไม่แตกค่ะ วิธีห่อก็ห่อเหมือนข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดเลยค่ะ ดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ หรือถ้าใครจับจีบไม่เป็นนะคะ ก็สามารถห่อแบบธรรมดาเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเรียงใส่ซึ้งได้เลยค่ะ วันนี้ขนมของเราหนึ่งสูตรก็จะได้ทั้งหมด เก้าถึงสิบ ชิ้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเพื่อนๆด้วยนะคะ เราก็นำมานึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีหรือจนขนมสุกค่ะ ค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะยกลงจากเตาแล้วก็วางพักไว้ให้เย็น เดี๋ยวมาจัดขนมเสิร์ฟกันค่ะค่ะ ข้าวต้มแป้งหรือข้าวต้มแดกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อขนมด้านในกันนะคะค่ะ หน้าตาขนมของเราที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อทานเข้าไปแล้วรสก็จะออกคล้ายๆกับข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดค่ะ มีความหนึบของข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีความหวานของกล้วย แล้วก็น้ำตาลที่ใส่ค่ะ แล้วก็มีความมันนิดๆจากมะพร้าวนะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวานที่ทำทานเองได้ไม่ยากนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำทานกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ